iPhone 17 Pro มีกันรอยเลนส์แบบไหนบ้าง
แบบแรกแบบกระจกครอบเต็มฐานแบบนี้นะครับข้อดีหลักๆเลยก็คือมันปกป้องได้ครอบคลุมทั้งฐานแต่ส่วนตัวผมเนี่ยจะไม่แนะนำให้ติดแบบนี้สักเท่าไหร่เพราะเวลาเราติดลงไปเนี่ยมันจะเกิดเป็นคราบๆเหมือนติดไม่ลงแบบนี้รวมถึงการถ่ายภาพเนี่ยก็ค่อนข้างมีผลให้ถ่ายภาพผิดเพี้ยนเยอะครับแต่เวลาติดไปนานๆเนี่ยก็แกะออกยากอีกด้วยแบบที่สองแบบวงแหวนบวกฐานอลูมิเนียมหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับตัวนี้จะป้องกันได้ครอบคลุมทั้งฐานเช่นกันโดยในส่วนฐานเนี่ยจะเป็นวัสดุอลูมิเนียมและในส่วนวงแหวนก็จะเป็นกระจก temper จะมีให้เลือกเป็นสีต่างๆตามสีเครื่องซึ่งโทนก็จะใกล้เคียงกับสีเครื่องครับติดลงไปแล้วก็สวยงามดีแถมการถ่ายภาพก็ยังคงคุณภาพดีไม่ผิดเพี้ยนซึ่งแตกต่างจากแบบแรกครับแต่ข้อเสียก็อาจจะมีในเรื่องของการแกะออกยากพอสมควรแต่ก็ไม่ถึงกับแกะออกไม่ได้ครับเราสามารถใช้ไดร์เป่าผมเป่าให้กาวอ่อนตัวและสามารถแกะออกได้ครับแบบที่สามแบบวงแหวนครอบก็น่าจะเป็นรูปแบบที่ได้รับความนิยมที่สุดลักษณะก็จะเป็นวงแหวนขอบโลหะส่วนตรงกลางเป็นกระจกเลนส์ครอบเป็นวงๆแต่ละเลนส์ซึ่งโดยแบบวงแหวนเนี่ยก็ยังแบ่งเกรดกระจกหลักๆออกเป็นสามแบบคือแบบกระจก temper glass กระจกเคลือบ sapphire กระจก sapphire แท้โดยกระจกแบบ sapphire แท้เนี่ยก็จะมีค่า hardness สูงถึง เก้า H Mohs scale ก็จะเกิดรอยยากที่สุดครับแต่ถ้าเราเลือกติดแบบวงแหวนก็อาจจะต้องหาฟิล์มสำหรับติดฐานเลนส์มาติดเสริมเพิ่มเติมเพื่อการป้องกันที่ครอบคลุมหรืออาจจะเลือกแบรนด์ที่เขาแถมฟิล์มฐานมาให้อย่างเช่น iMOS ก็ได้ครับและเพิ่มเติมอีกนิดนะครับแบบวงแหวนเนี่ยเขาก็ยังมีดีไซน์เก๋ๆเท่ๆอย่างเช่นแบบ diamond ที่จะเป็นเพชรวิบวับแบบนี้แล้วก็ยังมีแบบลายคาร์บอนแบบนี้ด้วยนะ
แล้วทุกคนติดกันรอยเลนส์แบบไหนกัน คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ